แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับระบบจรวด DTI สอง ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง YouTube ของคุณชื่อ Top Trending Car ซึ่งสามารถใช้กับคลิปแนวเทคโนโลยีทหารได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยยังคงเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในระบบอาวุธที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องพิสัยไกล DTI สอง ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ ที่ไม่เพียงแต่แสดงศักยภาพของนักวิศวกรไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถในการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้อย่างชัดเจน ระบบจรวด DTI สอง คือระบบจรวดหลายลำกล้องพิสัยไกล ที่พัฒนาต่อยอดจากระบบ DTI หนึ่ง จี โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มระยะยิง ความแม่นยำและประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมาย ระบบนี้ได้รับการออกแบบมาให้สามารถยิงจรวดได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่การยิงไกลกว่าระบบ DTI หนึ่ง ที่มีพิสัยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นั่นหมายความว่า DTI สอง สามารถเข้าถึงเป้าหมายในระยะลึกได้มากขึ้น เพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศให้กับกองทัพไทยอย่างมีนัยสำคัญ จรวดที่ใช้กับระบบ DTI สอง มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สามร้อย มิลลิเมตร โดยสามารถบรรจุหัวรบระเบิดแรงสูง หรือหัวรบแบบระเบิดกระจายซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ระบบยังรองรับการยิงจรวดได้สูงสุดถึง หก นัดต่อ หนึ่ง ชุดยิง และสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ช่วยให้การยิงแม่นยำสูง ลดความผิดพลาดจากมนุษย์ และสามารถปรับการยิงได้ตามข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ หนึ่งในจุดเด่นของ DTI สอง คือการนำระบบนำร่องด้วยดาวเทียม จี พี เอส และการปรับทิศทางการบินด้วยครีบควบคุม เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเข้าถึงเป้าหมาย ซึ่งช่วยลดผลกระทบข้างเคียงจากการยิงจรวดในพื้นที่ที่มีพลเรือนอาศัยอยู่ อีกทั้งยังลดความสิ้นเปลืองกระสุนและต้นทุนทางยุทธศาสตร์ได้เป็นอย่างดี โดยระบบสามารถกำหนดพิกัดเป้าหมายจากศูนย์ควบคุมภาคพื้น และส่งคำสั่งผ่านระบบควบคุมดิจิทัลภายในรถยิง ซึ่งสื่อสารกันด้วยคลื่นวิทยุที่เข้ารหัส เพื่อป้องกันการรบกวนจากศัตรู ระบบยิงจรวด DTI สอง ถูกติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก แปดคูณแปด ขนาดใหญ่ที่พัฒนาร่วมกับบริษัทเอกชนในประเทศไทย ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก รองรับการปฏิบัติภารกิจทั้งในภูมิประเทศแบบราบและภูเขา โดยตัวรถมีระบบกันสะเทือนแบบ Heavy Duty และสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว รวมถึงมีระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการภาคสนามโดยตรง ทำให้สามารถสั่งการยิงได้แบบทันทีเมื่อได้รับพิกัดเป้าหมาย การพัฒนา DTI สอง ยังเป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กับหน่วยงานต่างประเทศหลายแห่ง เช่นสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ให้การสนับสนุนทางเทคนิคเบื้องต้นในระบบควบคุมการบินจรวด ซึ่งหลังจากนั้นทาง DTI ได้พัฒนาต่อยอดและดัดแปลงให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพไทยโดยเฉพาะ ทำให้ระบบ DTI สอง มีความเฉพาะตัวไม่ซ้ำกับระบบของชาติใด และสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้อีกหลายรูปแบบ เช่นระบบยิงจรวดจากเรือหรือการพัฒนาเวอร์ชันพิสัยไกลกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในด้านการผลิต DTI สอง ถือว่าเป็นจรวดที่ผลิตในประเทศเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้วัสดุจากผู้ผลิตไทยเช่นเหล็กพิเศษสำหรับโครงสร้างจรวด เชื้อเพลิงแข็งที่พัฒนาในประเทศ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในบางส่วนที่ผลิตโดยบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติไทย นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทยในการเข้าสู่ยุคการพึ่งพาตนเองด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เมื่อพูดถึงบทบาทของ DTI สอง ในกองทัพไทยระบบนี้ได้รับการจัดให้เข้าประจำการในหน่วยปืนใหญ่ภาคพื้นดิน ซึ่งมีหน้าที่ในการสนับสนุนการยิงระยะไกลในกรณีที่เกิดความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดน หรือในกรณีขององค์การป้องกันการรุกรานจากภายนอก ระบบสามารถใช้งานได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน โดยมีระบบอินฟราเรดสำหรับตรวจสอบเป้าหมาย และมีการเชื่อมต่อกับอากาศยานไร้คนขับของกองทัพ เพื่อให้สามารถประเมินผลการยิงได้แบบเรียลไทม์ นอกจากบทบาทด้านยุทธศาสตร์แล้ว DTI สอง ยังมีผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจและการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศอย่างมีนัยสำคัญ โดยการผลิตระบบนี้ทำให้เกิดการจ้างงานกว่า สองพัน ตำแหน่งทั้งในสายงานวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์โลจิสติกส์และงานประกอบขั้นสูงรวมถึงกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ในอนาคต DTI สอง ยังมีแผนในการพัฒนารุ่นใหม่ที่จะสามารถติดตั้งหัวรบอัจฉริยะ เช่นหัวรบแบบเจาะเกราะหัวรบเลเซอร์นำวิถี หรือแม้แต่หัวรบปล่อยโดรนย่อยเพื่อทำภารกิจในเขตศัตรูซึ่งหากพัฒนาได้สำเร็จจะยกระดับระบบนี้ให้เทียบชั้นกับระบบจรวดของประเทศมหาอำนาจทางทหารอย่างสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียเลยทีเดียว ในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนา DTI สอง ได้เองทำให้หลายประเทศในอาเซียนให้ความสนใจ โดยมีข่าวลือว่ามีบางประเทศเช่นเมียนมาและฟิลิปปินส์สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัยร่วม หรือขอซื้อระบบบางส่วนเพื่อใช้งานในประเทศของตนซึ่งอาจทำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธในระดับภูมิภาคได้ในอนาคต ปี สองพันยี่สิบห้า จึงถือเป็นปีแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนที่ได้เห็นผลงานของนักวิจัย วิศวกรและทหารไทยที่ร่วมกันสร้างระบบจรวดที่ไม่เพียงแต่ทันสมัย แต่ยังตอบโจทย์ในทุกมิติทั้งในด้านยุทธศาสตร์เทคโนโลยีเศรษฐกิจและการพึ่งพาตนเอง DTI สอง ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า และการที่ประเทศไทยไม่หยุดอยู่กับที่อีกต่อไป และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเทคโนโลยีป้องกันประเทศ รถหุ้มเกราะหรือระบบจรวดใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Top Trending Car เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษจากวงการเทคโนโลยีทหารทั้งในและต่างประเทศ คลิปหน้าเราจะพาคุณไปสำรวจระบบจรวดพิสัยใกล้ของไทยอย่าง DTI หนึ่ง จี รุ่นอัปเกรดล่าสุด หรืออาจเป็นการวิเคราะห์ระบบต่อต้านอากาศยานแบบไอออนโดมฉบับไทยที่กำลังอยู่ในขั้นทดลอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า